โอเคก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยครับวันนี้ก็อยู่ที่ช่อง Simple Plane3452 นี้เราจะมาเล่นเกม Roblox แบบ car dealership กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวรถใน อะไรวะ อ๋อ ใน quest ได้กันอีกแล้วนะทุกคนก็คือ อันนี้นะ9,000ดาวนะ ผมเพิ่งซื้อมาตะกี้นี่แหละ แล้วก็ไปแต่งสีนิดนึง ไม่ได้แต่งเครื่องเลยนะ คันนี้ที่ผมดูคือเหมือนจะเป็น Lamborghini Aventador J นะทุกคน มันเหมือนเลยนะทุกคน เพราะว่ามันไม่มีกระจกตรงนี้เหมือนกัน เหมือนกันเด้แหละ ไม่มีกระจกตรงนี้เหมือนกัน ผมว่าอาจจะเป็น Lamborghini Aventador J นะทุกคน เพราะว่าผมไม่รู้อะผมไม่แน่ใจอะเพราะมันมีสปอยเลอร์ตรงเนี้ย แต่ว่าอาจจะใช่นะทุกคน เพราะว่ามันก็ไม่มีกระจกตรงนี้เหมือนกันนะ เนี่ยมันไม่มีกระจกตรงนี้ แล้วถามว่าทำไมผมรู้ว่ามันเป็น Lamborghini ใช่ไหม เห็นคันสีเขียวปะอันนี้คือ Lamborghini Sian ใช่ปะมันจะเขียนแบบนี้ มันก็เขียนแบบนี้เหมือนกันแค่นั้นแหละเขียน Lamborghini นะทุกคน ผมมี Lamborghini กี่คันแล้ววะ เอ้ย เดี๋ยวพิมพ์ไม่ได้นี่หว่าลืม พิมพ์ได้เดี๋ยวหลุด คันนี้เผื่อใครไม่ได้นะก็ รีบไปเอาแล้วกันนะ คันนี้มันเป็นรถ limited ที่เพิ่งกลับมาเมื่อไม่กี่วันนี้ เอ้ยคนเลย รีบไปจำก่อน พอคุณเลยมานี่ต้องรีบรับนะทุกคนเพราะว่า มันได้เงินเยอะดีนะ ถ้าเกิดเราไปส่งนะ แต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยไปส่งหรอกขี้เกียจ เดี๋ยวผมจะไม่พยายามปิดลำโพงแล้วกันนะมันจะได้ไม่เสียงแบบ ก้องๆอ่ะ มันเสียงมันจะได้แบบไปทั่วอะไรเงี้ย เดี๋ยวนะทำไมหน้ามันดูเล็กๆลงวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนหน้าตัวละครใหม่ โอเคก็ นี่ผมก็ไม่รู้นะสวยไหมเพราะว่าผมก็แต่ง ตามที่ผมชอบนะคือสีขาวตัดฟ้า สีขาวตัดฟ้านะคุณ มันเบาเสียงให้ยังวะเนี่ย ใส่สัก3พอแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันดังเกิน Oppo มันมีลำโพง2จุดอะข้างบนกับข้างล่าง แล้วคือมันเป็นตรงที่แบบผมไปโดนบ่อยด้วย คราวนี้ top speed อยู่ที่382นะทุกคน แต่วิ่งได้จริงๆก็ได้อยู่ก็381นะ แต่งเครื่องมาล้านหนึ่งนะผมยังไม่อยากแต่งตอนนี้ นะทุกคน อาทิตย์ถ้าเกิดทุกคนเพิ่งเล่นไอ้ car dealership ใหม่ๆเนี่ยผมแนะนำให้เติมคูณ2ก่อนนะทุกคนเพราะว่า มันจะได้หาเงินเร็วๆนะทุกคน อันนี้ไง381แล้ว ผมแนะนำให้เติมคูณ2นะ เพราะว่ามันจะได้หาเงินแบบเร็วๆนะหรือไม่ก็รออีเวนต์คูณ2มาก็ได้ เมื่อก่อนผมก็รอจากอีเวนต์คูณ2นี่แหละบางทีก็ไม่ทันบางทีก็ทันแบบ พวก limited พวกนี้ วันนี้ก็มาถ่ายคนเดียวเหมือนเดิมนะ ไม่ได้ช่วยใครมา ขี้เกียจชวน คือเพื่อนผมก็ไม่ค่อยอ่านไลน์อ่ะ ก็ไม่รู้จะชวนมันทำไม <laughs> มันไม่ค่อยอ่านไลน์แล้ว ไม่รู้จะชวนมันทำไม คันว่ะ เอาจริงผมก็สงสัยนะคือเขาขับแบบเนี้ยแล้วเกิดขับสักประมาณ300อะไรเงี้ย หน้าเขาจะเป็นยังไงวะตอนขับ300เนี่ยกระจกหน้าก็ไม่มี จริงๆนะ เนี่ยกระจกหน้าก็ไม่มีนะทุกคน คือเขาขับไงวะ แบบขับแบบตอน top speed เนี่ยเขารู้ได้ไง อันนี้ผมอยากรู้มากเลย ลมมันไม่ตีหน้าแล้ววะ คันนี้สีเดิมประมาณมันจะเป็นสีเทาตัดส้มนะ สีเทาตัดส้ม แต่ว่าผมเปลี่ยนเป็นสีขาวตัดฟ้าดีกว่าเพราะว่า ผมชอบนะทุกคน ก็ นั่นแหละ จริงผมคิดจะเปลี่ยนชื่อเดเวลเลอร์ของผมนะแต่ว่าผมก็ขี้เกียจอะนะผมขี้เกียจ ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไร เดี๋ยวพาไปดูภายในนะ ภายในก็เป็นประมาณเนี้ย Lamborghini เลยอะ Lamborghini Aventador เลย คันนี้จะไม่มีกระจกไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีหลังคานะ คือแบบขับตอนกลางคืนก็มองดูดาวได้เลยนะ เดี๋ยวปรับไปตอนมืดๆนะ ปรับไม่ได้ปรับรอให้มันมืดก็ได้มันจะมืดแล้ว เนี่ยแบบมองดูดาวได้เลยดูดิ รถไม่มีหลังคาไม่มีกระจกบังเลยมองดูดาว ไป คันนี้เป็นไฮเปอร์คาร์มั้งผมไม่รู้ เพราะว่าราคามันประมาณ100 ล้านขึ้นไปอ่ะ ผมเคยได้ยินราคามันอยู่นะ ไม่ได้เคยได้ยินไหนแต่เคย search อยู่ครั้งหนึ่ง Aventador J นะ ผมว่าตอนขับเขาก็น่าจะต้องใส่หมวกกันน็อกเหมือนกันนะ ถึงแม้จะขับรถยนต์ก็เถอะ เพราะว่ามันคืออ้าว โอ้ยลงน้ำ เขาขับ Aventador J นี่น่าจะต้องใส่หมวกกันน็อกนะ ลมมันแรงอะ ถ้าเกิดขับ top speed อะลมแรงนะ เดี๋ยวลมตีหน้ามากเลยอะ คืออะไรวะ ไม่รู้ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละสำหรับ Lamborghini J นะครับผม Lamborghini Aventador J ไม่รู้ทำชื่อ Aventador J เหมือนกันนะ อาจจะมีแบบ Aventador เรื่องหนึ่งก็ได้นะเพราะว่ามันก็ สปอยเลอร์ไปนะ มันดูไม่ค่อยใช่แบบ Aventador J เท่าไหร่อ่ะ อันนี้เหมือน Aventador J นะแบบไม่มีหลังคาไม่มีกระจกหน้าอย่างเงี้ย พอรถชนทีก็อาจจะมีโอกาสแบบ ไม่รอดบ้างนะ เพราะว่าไม่มีหลังคาไม่มีกระจกหน้าอะไรด้วย ก็จะดีเหมือนกันเพราะว่าไม่มีกระจก ไม่มีกระจกเลยใช่ปะ มีแค่กระจก กระจกมองข้าง ไม่มีกระจกเลย คือไม่มีกระจกอะ คือเวลาเราตกน้ำก็ ว่ายน้ำออกมาได้เลยเพราะว่า ไม่มีหลังคาเลย คือแบบ แต่ตอนนี้ก็เหมือนเป็นหลังคานะไอ้ตรงนูนๆออกมา แต่เวลาเขา จอดน่าจะจอดในบ้านมั้ง น่าจอดตรงที่มีหลังคาเพราะว่า แล้วบางครั้งมันก็มีที่ปิดให้นะตรง ภายในอ่ะ ชื่อ Mercedes-Benz แล้วอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าเป็นแบบนี้เหมือนกันเลย มันจะมีแผ่นปิดให้อยู่อ่ะ แต่ผมไม่รู้รุ่นนี้มีไหมนะ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะตอนนี้ไปแล้วบ๊ายบาย